เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Medieval Dynasty part ที่ 16 กันแล้ว วันนี้เราก็จะมาสร้างของต่อจากเมื่อ part ที่แล้วกันเลยนะ จะมาขยายหมู่บ้านเพิ่มกันอีก ตอนนี้เนี่ยเราได้ปลดล็อกค่าเทคโนโลยีจนแบบมันสามารถสร้างได้ทุกอย่างแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมสร้างได้ทุกอย่างเลยนะ ไม่มีอะไรที่เราสร้างไม่ได้ครับบอกเลยไอ้โรงเตี๊ยมนี่10,000แต้มเราก็ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองสร้างเหมืองกันก่อนนะ เหมืองอันเนี้ย เหมืองอันนี้มันน่าจะให้คนงานไปขุดแร่ให้เราได้นะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราได้ขยายหมู่บ้านเพิ่มอีกแล้วนะ เราได้สร้างบ้านเพิ่มมาอีก6หลังนะทั้งหมดเนี่ย มีตรงนี้2หลัง ตรงนี้2หลัง แล้วก็อันนี้2หลังนะ แล้วก็ตอนนี้เรามีตลาดด้วยนะ มีตลาดตลาดมันคืออันนี้นะ สามารถให้คนงานมาขายของให้เราได้เหรอ อันนี้เหมือนจะให้คนมาขายของให้เราได้นะ เราอาจจะไม่ต้องไปขายของที่เมืองเนี่ยอันเนี้ย ใช้ไม้ทั้งหมด5ท่อนนะ เดี๋ยววันนี้เราว่าจะมาสร้างตลาดดูด้วยนะ แต่หลักๆคือเราอยากจะสร้างเหมืองอันนี้ แต่รู้สึกว่าเหมืองอันเนี้ยมันจะไม่สามารถสร้างที่หมู่บ้านได้นะ มันต้องไปสร้างไว้ตรงทางเข้าเหมืองอะมันเขียนบอกไว้อยู่นะ แปลว่าเราต้องไปที่เมืองนะถึงจะสร้างได้เนี่ยอันนี้ เดี๋ยวเรามาสร้างตลาดก่อนเลยก็ได้มั้งเนี่ยตลาดอันนี้นะ market ไม่ค่อยใหญ่นะเนี่ยมันอันเล็กนิดเดียวเองนะ วางไว้แถวนี้เลยก็ได้มั้ง วางไว้แบบเด่นๆครับให้เห็นเด่นๆเลย วางไว้ใต้ต้นไม้เลยตรงนี้ ได้ market มาแล้วเดี๋ยวเราต้องสร้างมันใช้อะไรบ้างเนี่ย อุ้ยใช้ลินินด้วยเหรอ อุ้ยตรงนี้ต้องใช้ลินินด้วยนะ แล้วก็ใช้ไม้ plank 4อันนะ ใช้ลินินตั้ง8อันเลยนะ เดี๋ยวเราต้องไปหาซื้อนะเนี่ย เราไม่มีลินินเลยอะไม่มีเลยสักอันนะ เดี๋ยวเอาไม้ plank มาสร้างก่อนแล้วกันนะ ไม้ plank เรามีอยู่ ไม้ plank นี่4อันนี้ อ่ะโอเค ลืมไปเรามี crossbow ด้วยนี่ เราเอา crossbow ไปยิงสักหน่อยก็ได้นะ เรามี crossbow เต็มเลยเนี่ย เอามาลองใช้ยิงหน่อยดีกว่านะ มีก็ไม่เคยใช้ เราเอาไปใช้ยิงบ้างนี่ เอาไปเลย <laughs> เอาไปให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาสร้างอันนี้ก่อน ก่อนที่จะไปหาอะไรยิง นี่ต่อเข้าไปเลย ตอนนี้เราจะได้ขายของได้ใช่ไหมตรงนี้ แล้วก็ใช้ลินิน8อันเดี๋ยวต้องไปซื้อนะ เดี๋ยวเราขี่ม้าไปซื้อที่เมืองเดนิก้าเลยก็ได้นะ ตอนนี้มีตังค์ไว้เนี่ย โอเค ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 5,000 นะ ตังค์เรามีพอจะซื้อของอยู่ เอ้ยเราม้าเราอะอ๋อม้าเราอยู่นี่เรียกมา นี่มาเร็ว ไปไป ไม่ใช่ม้าดิลา <laughs> เรียกเป็นม้าเฉยเลย เดี๋ยวเราจะไปเมืองเดนิก้านะ ไปซื้อผ้าลินินก่อน นี่เมืองนี้ ตอนนี้เราใกล้ถึงเดนิก้าแล้ว นี่ไงเห็นแล้ว เห็นโกดังของเราแล้ว <laughs> นี่เราได้ตั้งโกดังไว้ตรงนี้ด้วยนะ แบบเพื่อเราจะได้เก็บของตรงนี้แล้วก็เอาของมาขายได้เลยเนี่ย วางไว้หน้าหมู่บ้านคนอื่นเลยโกดังของเราเนี่ย เอ้ย โอ้โห ชน <laughs> ชนกำแพงเลยเนี่ย โอเค นี่เรามาถึงเมืองแล้ว ตรงนี้มีคนขายผ้าอยู่ เราต้องการผ้าลินิน8อันนะ คนนี้ขายผ้าอยู่ ผ้าลินิน ผ้าลินิน นี่นะที่เราต้องการอ่ะ อันละ72เลยเหรอ แพงเหมือนกันนะเนี่ย 8 อัน นี่ 500 โอเค ขอบคุณมากครับ ไปนั่งรากลับไปสร้างต่อ ตอนนี้เราก็เหลือของอีกแค่ไม่กี่อย่างให้สร้างนะ แล้วก็ตอนนี้ quest ออวินเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ quest ออวินที่เราทำเสร็จไปเนี่ยก็คือ quest แค่ไปง้อออวินให้มาเป็นนักล่าต่อเฉยๆนะ แค่นั้นเลย แล้วก็ quest ก็เสร็จแล้ว ไม่มี quest ออวินต่อแล้วนะหลังจากนี้อ่ะ แล้วก็เหลือแค่ quest ของยูนิคอร์นนะที่เรายังไม่ได้ทำอ่ะ แต่เอาไว้ค่อยทำแล้วกัน quest ยูนิคอร์นมันคุยนานไงเอาไว้ค่อยทำทีหลังนะอาจจะแบบมาสรุปให้ฟังทีเดียว quest ยูนิคอร์นเนี่ยแต่ตอนนี้เราจะไปสร้างตลาดของเราก่อนแล้วก็เดี๋ยวแวะไปสร้างเหมืองด้วยเรายังไม่เคยเจอแร่เหล็กเลยนะเกมนี้เนี่ยเราอาจจะต้องไปหาเหมืองอื่นนะมันมีเหมืองทั้งหมด4เหมืองมั้งแต่เราเจอแค่2เหมืองนะอาจจะต้องไปหาอีก2เหมืองเนี่ยโอเคนี่เรามาถึงแล้วขอสร้างก่อนไปเสร็จแล้วปึ๊บนี่โอเคได้ตลาดแล้วเราต้องให้คนงานมาอยู่หรือเปล่าเราต้องเอาที่มันเป็นรูปจับมือใช่ไหมตอนนี้คนงานเราเวล10หมดเลยด้วยนะเนี่ยคือว่าเราไปปรับค่า EXP ให้มันสูงๆอ่ะคนงานเราก็เลยแบบเวลขึ้นเร็วมากเลยนะเดี๋ยวตอนนี้เราต้องเอาคนงานมาทำงานให้เราด้วยคนนี้เก่งในการเจรจานี่เอาคนนี้มาทำก็ได้มั้งคนนี้ทำงานที่ตลาดตลาดเราอยู่ไหนเนี่ยนี่ไงตลาดใส่เข้าไปอย่างนี้อ่ะ โอเคแล้วเราทำไงต่อเนี่ยแล้วตลาดมันใช้ยังไงเนี่ย ตลาดเราจะเอาของมาขายยังไงมันใช่ตลาดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เริ่มไม่แน่ใจแล้วเนี่ยว่าใช่ตลาดหรือเปล่านะเราจะต้องทำไงถึงจะขายได้อะ มันมีกล่องให้เราใส่ไหมเราก็ไม่เห็นมีกล่องให้เราใส่เลยหรือว่าต้องเข้าไปที่โกดังก่อนหรือเปล่านี่เรามาในโกดังมันก็ไม่เห็นมีอะไรขึ้นมาเลยนะ ถ้าเราจะขายของอันนี้ก็ไม่ใช่ มันขายของยังไงเนี่ย <laughs> ขายของไม่เป็นนะอุตส่าห์สร้างมาแล้วนะ มันต้องทำไงเนี่ยตลาดของเรา
5 minutes later.
อ๋อนี่ไงกดตัว C ได้นะขายของให้เราได้นี่ไงขายของได้โอเคเรามีอะไรขายไหมเราก็ไม่ค่อยมีของนะจริงๆเนี่ยดูก่อนเรามีเนื้อเยอะมากเลยนะแล้วก็กระหล่ำปีเนี่ยมีเยอะมากเลยมีอะไรอีกไหมมีเสื้อผ้ามีเครื่องมือนะ เครื่องมือนี่ไม่ขายอยู่แล้วครับแค่นี้ก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วมูลสัตว์นี่เราได้มาเยอะมากเลยนะจากไอหมูเนี่ยขายมูลสัตว์ไปก็ได้มั้งเนี่ยไม่ได้ใช้หรอกนะตอนนี้เราคิดว่าเราจะไม่พอปลูกแล้วนี่ขายมูลสัตว์ให้เรานี่วันละ345 บาทน่าจะต้องสร้างมาหลายๆที่นะถึงจะขายได้เยอะๆอ่ะอันนี้ขายได้แค่มูลสัตว์นะ มาได้มาแล้วของมาแล้วทำไมเราขายแค่มูลสัตว์แล้วมันมีผ้าพวกนี้มาด้วยเนี่ย แล้วคนงานเราอะ คนนี้หรือเปล่านี่แน่เลยนี่กำลังเดินมา ขายของให้เราใช่ไหมใช่คนนี้ปะเนี่ยเอาไม่ใช่เหรอคนไหนเนี่ยที่มาขายของให้เรา คนที่จะมาขายของให้เราชื่ออะไรคนนี้นะเอ้าก็คนนี้นี่ แล้วไปไหนเนี่ย อ๋อเดินกำลังเดินเข้าใช่ไหมเอ้า <laughs> เดินไปไหนเนี่ย เดินเข้าตรงนี้ดิบันไดอยู่นี่นี่ไงมาแล้วมาแล้ว มาขายของให้เราเดี๋ยวก็คงมีคนมาซื้อเองใช่ไหมโอเคตอนนี้เราเดี๋ยวเราไปสร้างไอ้นี้ต่อดีกว่านะไปสร้างเหมืองต่อเนี่ยเหมืองคืออันนี้นะใช้ไม้10ท่อนเนี่ยเราอาจจะต้องเตรียมของไปด้วยนะเตรียมพวกไม้ไปสร้างด้วยนะมันน่าจะใช้ไม้ทั้งหมด20ท่อนนะในการสร้างเนี่ยเราก็ใช้ไม้แพง12อันนะอันนี้เราไปดูมาแล้วใช้ไม้แพง12อันนี่โอ้โหหนัก <laughs> หนักตัวเลยเนี่ยเรียกลามาก่อนมาเก็บของให้เราหน่อยเดี๋ยวเราจะไปสร้างเหมืองกันเราอาจจะต้องไปหาคนงานเพิ่มอีกด้วยนะไปหาคนงานเพิ่มจะได้มาขุดแร่ให้เราได้อะอันนี้เราเอาไม้ไว้ในตัวลาเราก่อนนี่20ท่อนเลยลาเราแบกของได้105เลยนะตอนนี้เนี่ยเรา up skill มาไงลาก็เลยแบกของได้เยอะขึ้นนะนี่โอเคแล้วก็เอาอีกไหมเราสร้างไว้สัก2ที่ไหมอาจจะไปสร้างสัก2ที่นะเอาไม้มาอีกครับเอาไม้มานี่20อันนี่โอเค บอกเลยว่าไม้เยอะ <laughs> ไม้เยอะมากเลยนะตอนนี้เนี่ย เก็บน้ำหนักได้อีกแค่30 โลนะ เก็บไม้แพงไปก่อนนี่อะแล้วก็ไม้สูงนี่เก็บได้ไม่เยอะนะ โอเค ตอนนี้ลาเราหนักเต็มแล้วนะ แล้วก็นี่เดี๋ยวเราจะขี่ไป เราไปหาคนเพิ่มก่อนดีกว่านะก่อนไปสร้างอะรู้สึกว่าเหมืองในเกมนี้มันจะมี4ที่นะ มีตรงที่เราเจอก็มีตรงนี้นะ1ที่ มีข้างบนอีก ตรงนี้อีกเป็น2ที่นะ แล้วก็รู้สึกว่าแถวๆนี้จะมีอีกเหมืองหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะไปดู2ที่นี้นะวันนี้จะไปตามหาเหมืองที่มันมีเหล็กนะ อ๋อนี่ไงเหมือง ไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะ มันอยู่ตรงนี้นี่ เห็นปะเราเห็นเป็นถ้ำเลยเนี่ย <laughs> เห็นโคตรชัดว่าเป็นถ้ำเลยนะ แล้วก็มันต้องมีอีกเหมืองอยู่แถวนี้หาดูก่อน อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่เหมืองหรือเปล่านะตรงนี้อ่ะ แต่มันก็ดูเหมือนเป็นปากถ้ำนะ เดี๋ยวเราไปตรงนี้ก่อนก็ได้นะ ตรงนี้น่าจะใช่แน่นอนบอกเลยมันแบบเป็นเหมืองชัดเจนเลยนะอันนี้เนี่ย เราต้องแวะเมืองด้วย เดี๋ยวไปหาคนงานเพิ่มนะ นี่ไปเดนิก้าก่อนแล้วกันนะ ไปหาคนงานเพิ่ม เราต้องการคนงานให้ขุดแร่ให้เรานะแป๊บหนึ่งดูก่อนว่าเรามีแบบที่ขุดหรือเปล่านะ เพื่อคนงานเราไม่มีที่ขุดใช้ไงก็ขุดแร่ให้เราไม่ได้อีก ต้องดูก่อน อ๋อนี่มีอยู่4อันนะ เพื่อแบบคนงานไม่มีใช้ไงเราก็เลยต้องมาเช็คก่อน โอเค ตอนนี้เรามีอยู่4อันก็ใช้พอแล้วนะ ตอนนี้เรามีบ้านว่างอยู่6หลังนะ ไปหาคนเพิ่มได้12คนอะบอกเลยว่าเต็มหมู่บ้านแน่นอน <laughs> คนในหมู่บ้านเรานี่เยอะแน่นอนเลยนะ มาถึงแล้วนี่มีกี่คนอะตรงนี้มีคนเดียวเองเหรอ ตรงนี้มีคนเดียวเองนะ คนนี้เก่งอะไรเนี่ย คนนี้เขาเก่งกับขายของนะเอาไปก็ได้ เราแบบต้องการคนเยอะอยู่แล้วนะ นี่ไปเลย ไปอยู่บ้านสักหลังหนึ่ง นี่บ้านเราเต็มไปหมดเลยนะ <laughs> บ้านโคตรเยอะเลยเนี่ยอันนี้ แล้วก็คนนี้เดี๋ยวเราให้ไปขายของแทนไหม ให้ไปขายของแทนคนนี้ไหม เอ้าคนนี้เวล10แล้วเหรอ โอ้เร็วจัง <laughs> เพิ่งขายของนี้เวล10แล้วนะ เดี๋ยวเราไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวเราเอาคนนี้ไปใส่ที่ขายของก่อนนะ แล้วก็เปลี่ยนคนนี้ไปล่าสัตว์เหมือนเดิมนะ คนนี้ไปล่าสัตว์เหมือนเดิมนี่ไปล่าสัตว์นะ โอเคเรียบร้อย ไปหาคนเพิ่มอีก รอบนี้เราจะไม่เกี่ยงความสามารถ เราแค่ต้องการจำนวนคนเยอะๆหน่อยนะตอนนี้ เมืองนี้ก็มีคนเดียวแล้วนะ โอ้โห มีแค่คนเดียวเองนะ คนนี้ก็ได้อยู่นะอะไปถึงไม่เก่งผมก็เอาไปครับ คนนี้ก็ทำงานขุดแร่ให้เราได้นะ ไปอยู่บ้านก่อน โอเคนี่มีบ้านเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวทำงานเลยไหม เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยทำงานนะ เดี๋ยวนายค่อยทำงานขุดแร่ให้เรา ไปต่อ เดี๋ยวเราไปเหมืองเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ไม่มีหมู่บ้านใกล้ๆแล้ว เหมืองอยู่ตรงนี้นี่ใกล้ๆตรงนี้เลยนะ ไปเราวิ่งไปเหมืองก่อน รู้สึกว่าเหมืองนี้น่าจะมีเหล็กนะ เพราะว่า2เหมืองที่เราเจอมันไม่มีเหล็กเลยนะ เราไม่เคยเจอเหล็กเลย แต่คิดว่าเหมืองนี้น่าจะมีอยู่นะ แถวๆนี้นี่เราไม่เคยมาเลยนะเนี่ย เป็นที่ที่แบบมันอยู่ริมแมปอะเราไม่เคยมาเลยนะ อุ้ยตรงนี้มีกวางด้วย ผมไม่มีหมีใช่ไหม <laughs> ถ้ามีหมีนี่ลาเราตายนะบอกเลย เหมืองมันอยู่ไหนเนี่ย เหมือง เอ้ยนั่นไงหมี เจอหมี <laughs> เดี๋ยวเราลองเอา crossbow ยิงดีกว่า เรามี crossbow อยู่นี่ crossbow เรา แล้วก็ใส่ลูกด้วยเอาลูกมาใส่โอเค crossbow มันเร็วไหมอะใช้ไงเนี่ย crossbow ทำไงอะกดคลิกขวา โอเคนี่ใส่ลูกใช่ไหมอ๋อนี่ไงใส่ลูกแล้ว มันยิงหมีทันไหมเนี่ย crossbow เราเนี่ย ถ้ายิงไม่ทันนี่เราตายเลยนะอ๋อนี่ไงเหมืองเราเจอเหมืองแล้วนะ แต่มันมีหมีอยู่ขอยิงหมีก่อน วิ่งเลยนี่ใส่ลูกใส่ลูกเร็ว เอ้ยใส่ลูกเร็วโอ้ใส่ลูกโคตรช้าเลยเอ้ยเอ้ามันวิ่งหนีเฉยเลย วิ่งหนีไปไหนอ๋อหรือว่ามันโดนนัดเดียวเกือบตายหรือเปล่าเนี่ย crossbow แรงมากแน่เลยนะ วิ่งหนีไปแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยมันมีสองตัว มีสองตัวเรายิงหัวเลยนี่มาไหมมาไหม เฮ้ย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  เอ้ยเหมือนจะมาเฮ้ยเหมือนจะมาเหมือนจะมามาหรือเปล่าเฮ้ยไม่มาไม่มามันไม่กล้าสู้เรา ไม่เอ้ยโหหนีวิ่งเร็วจังจะหนีไปไหนเอ้ยมาแล้วมาแล้วโอเคเรียบร้อยโอ้สามนัดตายนะแต่อันนี้ยิงตัวนะเนี่ยถ้ายิงหัวถูกนัดนี้อาจจะตายเร็วกว่านี้นะเก็บคืนด้วยนี่โอเคแล้วก็เมื่อกี้มีอีกตัวหนึ่ง crossbow นี่โคตรแรงเลย <laughs> ยิงโคตรแรงเลยนะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยอีกตัวเรายิงไปตั้งสองนัดแล้วนะอีกนัดเดียวก็ตายแล้วเอ้ยหมีหาย <laughs> มันหายไปไหนเนี่ยมันไปตายตรงไหนหรือเปล่าเนี่ยหมีตัวนี้ มีเลือดไหม อ๋อนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วอยู่นั่นนี่เองโดนยิงหัวแน่ นี่เอ้ยยังไม่ตายโอเคโอเคมันไม่สู้เรามันไม่สู้เรามันไม่เดินตามมา หนีไปไหนเอ้ยยังไม่ตายอีกนี่มันตัวเดิมปะเนี่ยทำไมมันถึกจังไอตัวเมื่อกี้ยังยิงแป๊บเดียวตายเลยนะเออนี่ไงตายแล้ว <laughs> พอบอกว่าถึกปุ๊บตายปั๊บเลยนะเนี่ยเออขอลูกคืนด้วยครับขอลูกคืนมันเก็บไม่ได้อะ มันบังอะเราต้องสร้างมีดก่อนนะสร้างมีดมาก่อนเราจะเอาธนูคืนเราไม่ยอมเสียดอก crossbow นี่มันหายากมาก <laughs> ลูก crossbow นี่หายากมากเอ้ยเมื่อกี้เราเห็นอะไรอ๋อหมูป่าตกใจหมดเลยนี่แลเนื้อมาโอเคได้คืนมาแล้วนะเรามี9ลูกทั้งหมดนะแล้วก็ลาเราอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนู้นแต่เดี๋ยวเราเรียกมาตรงหน้าถ้ำก็ได้มั้งถ้ำอยู่ตรงนี้ปะเนี่ยอ๋อนี่ไงถ้ำโอเคเรียกมาเรียกมา อยู่ไหน อยู่บนนี้เหรอเอ้าลาเราอ๋อนี่ไงโอ้โห <laughs> วาร์ปมาแบบนี้เลยนะตามมาตามมาตามมาเร็วตามมาเร็วเดี๋ยวเราจะมาสร้างตรงนี้กันแต่ขอเข้าไปดูก่อนเอ้ยตรงนี้มีทางด้วย มีที่ขุดหินให้นะเอ้ยมีแร่เหล็กด้วยตรงนี้ มีแร่เหล็กกับเกลือนะเหมืองนี้มันมีเหล็กแน่เลยนะเนี่ยนี่เหรอ อันนี้ทินไม่ใช่มีแร่เหล็กปะเนี่ย แร่เหล็กแร่เหล็กเหมืองนี้มีแร่เหล็กไหมเอ้ยจะบอกว่าไม่มีแร่เหล็กอ่ะมันต้องมีสิมันต้องมีแร่เหล็กบ้างสิหรือว่าแร่เหล็กมันอยู่อีกเหมืองหรือเปล่าอ่ะอาจจะไม่มีเหมืองนี้ก็ได้นะอันนี้มันมีแต่เกลือ เอ้ยมันไม่มีแร่เหล็กจริงนะเนี่ยตรงนี้ เอ้ย <laughs> ไม่มีแร่เหล็กจริงเหรอเหลือแร่เหล็กออกมาจากไหนเนี่ยน่าจะอยู่อีกเหมืองมั้งเหลือแค่เหมืองสุดท้ายแล้วนะอีกเหมืองหนึ่งเนี่ยแต่ตรงนี้มันไม่มีอ่ะ เอ้ยมันไม่มีได้ไงเนี่ย <laughs> มันไม่มีแร่เหล็กเฉยเลยนะอาจจะอยู่เหมืองนี้มั้งเนี่ยเหมืองแถวเนี้ยเหมืองแถวนี้มันอยู่ไหนนะเหมืองนี้ป่ะอาจจะอยู่ตรงนี้มั้งไม่แน่ใจว่าตรงนี้ใช่เหมืองหรือเปล่านะแต่มันมีทางเข้าอยู่อ่ะอาจจะเป็นเหมืองเหล็กนะแต่ถ้าตรงนี้ไม่ใช่นี่เราก็ไม่รู้แล้วนะว่าตรงไหนเป็นเหมืองเหล็กเนี่ยเอ้ยอันนี้ถ้ำปะเนี่ย อันนี้ก็เหมือนถ้ำเลยเนี่ยแต่ไม่แน่ใจอ่ะถ้าตรงนี้ไม่ใช่ก็อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยโอเคแต่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาสร้างก่อนแล้วกันนะสร้างที่ขุดแร่ก่อน เอาไม้มา10ท่อนก่อนเอามาสร้างก่อนเลยเหมืองของเราเอามาสร้างเหมืองก่อนนี่ไงมันสร้างได้จริงด้วยนะมันต้องมาสร้างหน้าถ้ำเนี่ย เอ้านี่สร้างเสร็จแล้วเหรออ๋อนี่ต้องสร้างต่ออีกนะนี่ไงต้องใช้ไม้แพงจริงด้วยไม้แพงแล้วก็ไม้ธรรมดานะไม้ธรรมดาตอนนี้เรามี20อยู่ในตัวนะไม้แพง12อันนี่อ่ะเอามา เราเอามาถูกหรือเปล่าเนี่ยทำไมรู้สึกว่ามันใช้ไม้ไม่เยอะแล้วเนี่ยเอามาผิดเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเอาไม้มาเต็มเลยนะเราเนี่ย รู้สึกว่ามันก็ใช้ไม้ท่อนไม่ค่อยเยอะนะเอ้ยนี่ไงได้แล้วอุ้ยมีไฟขึ้นมาด้วยนะเนี่ย มีไฟให้เราด้วยตรงนี้โอ้โหอย่างนี้ดีเลยอย่างนี้เวลาเราขุดแร่นี่ก็สบายขึ้นเยอะเลยนะมีไฟให้เราเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวให้คนงานมาทำงานให้คนงานมาหาแร่ได้6คนนะตรงนี้อ่ะ มีเหล็กไหมเอ้ยเนี่ยมันก็มีเหล็กนะ หาเหล็กให้เราได้ด้วยตรงนี้อ่ะแต่เรามาเองมันไม่เจอเหล็กนะ และเหล็กมันคืออันไหนอ่ะ เนี่ยเราไม่เห็นมีเหล็กเลยเหล็กมันอยู่ในเกลือหรือเปล่าอ่ะลองขุดเกลือแล้วกันนะมีไหมมีเหล็กไหมก็ไม่มีนะ แล้วแร่เหล็กมันอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นมีแร่เหล็กเลย <laughs> หรือว่าแร่เหล็กมันต้องให้คนงานทำงานเท่านั้นก็ไม่รู้นะอาจจะต้องให้คนงานทำงานให้เท่านั้นนะถึงได้แร่เหล็กอ่ะเราไม่สามารถขุดเองได้นะแร่เหล็กอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสร้างอีกเหมืองแล้วกันนะสร้างอีกเหมืองมันมีอีกเหมืองอยู่เดี๋ยวอันนี้เราให้คนงานมาทำงานก่อนแล้วกันมีคนนี้ว่างอยู่นะเอาคนนี้มาทำแล้วกัน นายต้องมาทำงานให้เราคนนี้มาขุดแร่ให้เรานะมาขุดแร่ในเหมืองให้เรานี่มาเลย แล้วคนงานเราจะมาไหมเดี๋ยวก็คงเดินมามั้งเอ้ยนี่ไงมาแล้วตรงนี้ ใช่คนนี้ปะเนี่ย ใช่คนนี้หรือเปล่า <laughs> หรือว่าคนนี้มันกำลังเดินกลับไปหมู่บ้านเราก็ไม่รู้นะแต่เดี๋ยวก็คงมานะไปต่อไปต่อต่อไปอีกเหมืองหนึ่งเดี๋ยวเราวิ่งตามถนนไปแล้วกันนะตามถนนนี้มันน่าจะเจอเหมืองได้อะวิ่งตามถนนไปดีกว่าเอ้ยตรงนั้นตัวอะไรเอ้ยนั่นหมีนี่เอ้ยเราเจอหมีแปลว่าแถวนี้มันต้องมีเหมืองสิมีหมีต้องมีเหมืองแน่เลย แปลว่าเหมืองอยู่แถวนี้เหมืองอยู่แถวนี้เหรอไหนเหมืองอะเดี๋ยวเราฆ่าหมีตัวนี้ก่อนเอ้ยเอ้า ทำ <laughs> ไมมันเล็งแบบนี้อ่ะ เอ้ยมันเล็งไม่ตรงอ่ะเฮ้ย <laughs> ถือหน้าไม้โคตรแปลกเลยเราถือธนูสิธนูนี้เป็นเหมือนกันไหมเนี่ยเอ้ยธนูเป็นไหม เอ้าเป็นทั้งคู่เลยนะ เอ้าทำไมมันถือแปลกๆมันเอียงอ่ะเนี่ยจะยิงโดนได้ไงเนี่ย <laughs> เฮ้ยเอ้ยหมีมาหมีมาเฮ้ยหมีมา หมีมาแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยไม่ตายสักทีเอ้ยตายสิเอ้ยอย่าโดนยิงโดนยิง <laughs> แล้วมันถือธนูโคตรแปลกเลยเนี่ย ถือแบบยิงโคตรยากเดี๋ยวลองใช้ crossbow ด้วยอะ crossbow ก็ถือยากอะเนี่ย <laughs> ถืออย่างนี้ยิงยังไงเนี่ยอะโคตรบัง <laughs> ยิงยังไงเนี่ยถือ crossbow อย่างนี้อะ โดนไหมก็โดนอยู่นะ โดนอยู่โดนอยู่ อะ โอ้ยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว โอเคเรียบร้อย จะยิงนกหรือไงเนี่ยโอ้โหถือโคตรลำบากเลยสงสัยบั๊กนะนี้เนี่ยน่าจะเป็นบั๊กนะเป็นบั๊กที่แย่มากเลยนะ <laughs> ยิงธนูโคตรยากเลยมันบังอ่ะมันบังหมดเลยนะ ถือ crossbow นี่บังหมดเลยอะเนี่ย <laughs> ถือธนูยังไม่เท่าไหร่นะแต่ถือ crossbow นี่คือแบบยิงไม่ได้เลย เฮ้ยโอ้โหตรงนั้นก็มีตัวแล้วนะ จะยิงตายไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> จะยิงตายไหมเนี่ยถือธนูแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันยิงยากจริงนะเนี่ยเดี๋ยวเราใช้ธนูธรรมดาดีกว่านะธนูธรรมดาก็ไม่ค่อยต่างกันนะเนี่ย ไม่ค่อยจะต่างกันเท่าไหร่เลยเอ้ย เอ้ย โอเคตาย <laughs> นึกว่าจะสู้ไม่ได้แล้วเนี่ยตายสักทีโอเคไปต่อดีกว่านะลามาหน่อยลามาหน่อยเดี๋ยวเราต้องหาเหมืองนี่เหมืองมันน่าจะอยู่แถวนี้นะเพราะว่ามีหมีทั้ง2ตัวเนี่ยตรงนี้ตรงไหนมีหมีตรงนั้นต้องมีเหมืองบอกเลยอ๋อนี่ไงใช่ป่ะอ๋อนี่ไงเจอแล้วตรงนี้จริงด้วยตรงที่เราจุดไว้ปะเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ใช่นะเนี่ย อ๋อตรงนี้อ้าวนี่ไง <laughs> เห็นชัดเลยนะเนี่ยพอซูมเข้ามาเนี่ยนี่มันอยู่ตรงนี้เองนะเหมืองของเราเหมืองมันอยู่ใกล้กันเหมือนกันนะเนี่ยสองเหมืองนี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยแล้วกันนะตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วเราต้องรีบสร้างแล้ว นี่แปะเข้าไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเอาไม้มาด้วยเอาไม้แพงมาด้วยเอามาสร้างเสร็จแล้วเราจะได้รีบกลับบ้านนะ นี่ต่อเข้าไปเลย นี่ปุ๊บอ้าวโอเคเรียบร้อยตรงนี้มีเหล็กไหม ขอเหล็กสักที่สิเหมือนจะเหมือนกันนะเอ้ยตรงนี้อะไรอ่ะอ๋อนี่ทินเหมือนเดิมนะ รู้สึกว่าเหล็กน่าจะต้องให้คนงานขุดให้จริงด้วยนะเราแบบเราไม่เจอเหล็กเลยอ่ะมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเหล็กน่าจะต้องให้คนงานขุดให้เท่านั้น คิดว่าใช่แหละเพราะว่าเราไม่เจอเลยอ่ะคนงานเราสามารถขุดเหล็กให้ได้อยู่นะมาขุดเหล็กให้เราหน่อยเราไม่มีเหล็กใช้ นี่เหล็ก4อันโอ้โห <laughs> ขุดทั้งวันได้4อันนะเนี่ยขุดช้าโคตรเลยเดี๋ยวตอนนี้เรารีบกลับบ้านก่อนดีกว่านะตอนนี้มันใกล้มืดแล้วรีบกลับบ้านก่อนเดี๋ยวเราต้องไปหาคนงานมาเพิ่มอีกนะคนงานเราไม่ค่อยพอเราแวะไปหาคนงานไหมเนี่ยตรงนี้เมืองใกล้ๆนะสองเมืองเนี้ยเดี๋ยวแวะไปหาคนงานดีกว่านะสองเมืองนี้เราขึ้นภูเขาไปเลย <laughs> ขี่ข้ามเขาไปเลยเนี่ยขี่ลาข้ามเขาไปเลยอุ้ยระวังหล่นนะ ตกตายแน่นอนลาเราเนี่ย เมืองมันอยู่ไหนอ่ะอ๋อเมืองอยู่ตรงนี้ลงทางนี้ลงทางนี้อุ้ยโหเลือดลดเลยเลือดลาลดหน่อยหนึ่งนะเนี่ยเมื่อกี้เรากระโดดล่นน่ะ ลงดีๆนะเดี๋ยวตาย <laughs> save ก่อนดีกว่าเดี๋ยวลาเราตายโอเค save เรียบร้อยไปไปต่อกลัวราตาย <laughs> โดดตกมากๆเนี่ยจะตายได้นะราของเราเนี่ย รู้สึกว่าคนที่เราจะพากลับบ้านได้เนี่ยมันจะไม่นอนนะเขาจะแบบอยู่ทั้งวันครับ24ชั่วโมงนี่เรามาถึงแล้ว ตรงนี้มีคนงาน3คนนะ นี่3คนนี้ผมเหมาครับเอาไป3คนเลยนะ นี่คนนี้อุ้ยคนนี้เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ไปหมู่บ้านผมนะครับ3คนเลย ไปผมไม่สน skill ครับไปให้หมด <laughs> พาไปให้หมดเลยเนี่ยนี่ไปให้หมดเลยเราให้เข้าบ้านด้วยนี่อ่ะไปอยู่บ้านนี้ส่วนคนนี้ก็ไปนี่ปึ๊บอ้าวโอเคเรียบร้อย มีบ้านครบกันทุกคนแล้วนะ นี่3คนนี้ไปเดินกลับหมู่บ้านผมได้แล้วครับเอาไม่ไปเหรอ สองคนนี้ไม่ไปเฉยเลย <laughs> จะนั่งกันอยู่ตรงนี้หรือไงเนี่ยเอ้ยทำไมนายไม่ไปล่ะ3คนที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยไปทำงานขุดแร่ให้เราดีกว่านี่ไปอยู่เหมืองเดียวกันเลยแล้วกันนะ4คนนี้ไปอยู่เหมืองเดียวกันให้หมด4คนนี้สามารถขุดแร่ให้เราได้วันละ23อันนะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็พอได้นะเพราะเราขุดเองไม่ได้อยู่แล้วแร่เหล็กอะไปเรากลับบ้านดีกว่ากลับมาถึงหมู่บ้านของเราแล้วเดี๋ยวราไปจอดก่อน ราของเราต้องจอดเข้าคอกครับนี่ราไปจอดข้างในคอกตรงนี้เลย นี่โอ้โหเป๊ะ <laughs> เข้าซอกได้เป๊ะมากครับนี่โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปนอนก่อนแล้วกันนะวิ่งไปนอนก่อนเลย ไปเราเข้านอนดีกว่าเข้านอนกันดีกว่าครับ นี่เรากดผิดนะเนี่ยเราไปเปิดกดข้ามฤดูเฉยเลย ข้ามฤดูเฉยเลย <laughs> กดผิดอ่ะ เอ้ามีอีเวนต์มาให้เราด้วยนะ อันนี้มันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเราเอานี้แล้วกันนะ นี่อันนี้ มันทำอะไรได้อันนี้อ่ะ คนในหมู่บ้านจะทำงานเร็วขึ้น 30% นะ โอเคได้มาแล้ว ได้ buff มาครับได้ buff มา เอ้า เอาคลอดลูกเฉยเลย ได้ทายาทเฉยเลย เราได้ทายาทเฉยเลยเนี่ย ข้ามฤดูทีได้ทายาทเลย <laughs> นี่ไงลูกของเราเกิดแล้วใช่ไหม มีให้เลือกชื่อลูกนะไม่ให้เราตั้งเองอะ่ะ เอาชื่ออะไรดี นี่ลาซิเมีย ลูกเราชื่อลาซิเมียแล้วกัน <laughs> ลูกชื่อเดียวกับเราไปเลย <laughs> ลูกชื่อลาซิเมีย เฮ้ย ขอดูลูกหน่อยสิ
How is life treating you?
ไหน ดูไม่ได้เหรอ เอ้าดูไม่ได้นะ ให้ของไหมเรามีสร้อยให้นะ นี่อ่ะเอาสร้อยให้ <laughs> ให้สร้อยไปสร้อยนี่เราได้มาจากการขุดดินเหนียวนะแล้วมันก็ได้มา มันมีโอกาส 15% ในการขุดเราได้สร้อยไง โอเค ขอดูลูกหน่อยสิ ลูกเราชื่อราชิเมีย <laughs> ลูกชื่อเดียวกับเราด้วยนะ อุ้ยลูกมี skill ด้วยเหรอ skill ลูกโคตรเยอะเลยนะเนี่ย16 5 5 6 6เนี่ย โอ้โห ลูกโคตรเก่ง <laughs> ลูกนี่เก่งเหมือนพ่อเลยนะเนี่ย แล้วก็คนในหมู่บ้านเราก็ท้องอีกตั้ง2คนนะตอนนี้อ่ะ โอ้ท้องกันเต็มเลย <laughs> คนในหมู่บ้านผมนี่ท้องกันเต็มเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาสร้างโรงเตี๊ยมกันหน่อยดีกว่านะ โรงเตี๊ยมมันคือไหนเนี่ย โรงเตี๊ยมมันคืออันนี้นะ โรงเตี๊ยมก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย วางปุ๊บนี่โอเค โรงเตี๊ยมเราโอ้โหใช้ไม้เยอะแน่เลย โรงเตี๊ยมโอ้โหใหญ่ <laughs> โอ้ใช้ไม้เยอะแน่ๆบอกเลย โรงเตี๊ยมเราใกล้จะเสร็จแล้ว อีกทีหนึ่งปุ๊บอ่ะเอายังไม่เสร็จ <laughs> เหลือตรงนี้ด้วยนี่นาตรงนี้ขาดไม้แพงอีก8อันนะ เดี๋ยวไปเอาไม้แพงเพิ่มก่อน รู้สึกว่าไม้แพงจะหมดแล้วมั้ง ไม้แพงมีเพิ่มหรือยังครับ รู้สึกว่าไม้แพงจะหมดแล้วนะเอ้ยมี8อันพอดีเลย โอ้โห <laughs> มีพอดีเป๊ะเลยเหมือนรู้ว่าเราต้องการอีก8อันนะเนี่ย ปึ๊บ อ้าวโอเคเรียบร้อย เอ้า เอ้ยติดบั๊กโอเคโอเคออกได้ <laughs> นึกว่าจะติดบั๊กซะแล้ว ตอนนี้เราได้โรงเตี๊ยมแล้วนะ โรงเตี๊ยมทำอะไรได้บ้างเนี่ย รู้สึกว่าโรงเตี๊ยมจะ craft ไวน์ได้นะเนี่ยส่วนอันนี้เป็นที่ผลิตน้ำผลไม้นะ อ๋อ นี่ที่หมักไวน์นะตรงนี้อ่ะ เป็นที่หมักไวน์ขายได้ราคาโคตรแพงเลยนะ ของ late game น่าจะแพงสุดแล้วนะ พวกนี้เนี่ย น่าจะแพงสุดแล้ว แต่กว่าจะสร้างโรงเตี๊ยมได้นี่คือแบบ late game แล้วอะ <laughs> เพราะมันใช้ตั้ง10,000แต้มเลยนะ คือว่าเรามีของพร้อมทุกอย่างเราถึงจะสร้างได้นะไอ้ตรงไวน์เนี่ย แล้วก็ตรงนี้มีโกดังให้300ตรงนี้เราก็ให้คนงานมาทำงานให้เราได้นะเนี่ยเราให้คนมาผลิตไวน์ให้เราได้ตรงนี้ ตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นที่แบบขายไวน์ซะอีกนะแบบให้คนมาทำงานแล้วก็มีคนมานั่งกินอะเหมือนหมู่บ้านอื่นนะ แต่ไม่ใช่อ่ะตรงนี้มันแบบเอาไว้ทำไวน์เฉยๆนะ โอเคนี่ร้านไวน์เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ <laughs> เสร็จทุกอย่างครับแต่ไม่สร้างหรอกเพราะว่าเราแบบมีของไม่พอนะ โอเค วันนี้เราก็น่าจะสร้างแค่นี้แล้วนะ นี่มีตลาดที่เราสร้างมา สวัสดีครับ คนนี้นี่ขายปุ๋ยให้เราทั้งวันนะ แล้วก็โรงเตี๊ยมนี่คิดว่าไม่น่าจะได้สร้างอะไรนะ เพราะว่ามันใช้พวกแบบวัตถุดิบเยอะนะ พวกพืชเนี่ย แต่อันนี้น่าจะสร้างได้อยู่นะแต่ที่มันเป็นแอปเปิลอะลองสร้างไหมอันนี้อะเดี๋ยวลองไปผลิตขวดไวน์ก่อนแล้วกันสักขวดหนึ่ง ขวดไวน์น่าจะผลิตในโรงไม้นะ โรงไม้ผลิตขวดไวน์ได้ใช่ไหมตรงนี้เหรออ๋อนี่ไงตรงนี้นะใช้ clay 5อันในการผลิตโอเค clay นี่เรามีเยอะเลยเอาไปสัก40แล้วกันนะแล้วก็เอาพวกผลไม้ไปด้วยผลไม้เราน่าจะอยู่ในนี้ในโกดังอันนี้ ผมต้องการผลไม้ครับมีไหมมีอันนี้อยู่นะ60อันอ่ะเก็บไป เรามีผลไม้ไปเนี่ยเอ้ยเราไม่มีผลไม้เลยเหรอ เอา <laughs> ไม่มีผลไม้เลยเนี่ยเดี๋ยวเราข้าวไปกินด้วยอ่ะสัก4อัน กินข้าวก่อนสักทีหนึ่งนี่โอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนว่าผลไม้โตหรือเปล่านะมีโตไหมเอ้าอ๋อหน้าหนาวมันไม่โต รู้สึกว่าหน้าหนาวมันจะไม่โตนะแล้วตรงนี้มีหรือเปล่าผลไม้ ของเอ้ยมีนี่อยู่มีลูกแพรอยู่15อันนะโอเคหมดแล้วนะมีแค่นี้เลย ลองไปดูก่อนว่าแค่นี้พอหรือเปล่าในการสร้างไวน์แป๊บหนึ่งลืมไปว่าเราจะสร้างขวดก่อนมาสร้างขวดตรงนี้ก่อนลองสร้างไปสักอย่างละ4ขวดแล้วกันนะนี่นั่งปั้นไปปั้นขวดเองด้วย <laughs> บ้านนี้เขาปั้นขวดเองครับทำไวน์แล้วก็ปั้นขวดเองด้วย โอเคเรียบร้อยสร้างเสร็จแล้วเดี๋ยวลองไปดูก่อนว่ามันสร้างอะไรได้บ้างนะแต่จริงๆไวน์นี่เราก็หาได้ง่ายๆนะไปแบบไอ้ตรงที่มันเป็นแคมป์โจรนะมีไวน์โคตรเยอะเลยนะที่เราเคยเจอแคมป์โจรอ่ะตรงนี้มาสร้างไวน์ดูก่อน สร้างอะไรได้บ้างเนี่ยตรงนี้ขอดูก่อนมันต้องใช้ข้าวโอ๊ตด้วยนะตรงนี้ ใช้ขวดเบียร์ แล้วอันนี้อ่ะอันนี้น่าจะสร้างได้นะอันนี้สร้างได้1ขวดนะ คันน้ำครับคันน้ำ ปึ๊บอ่ะได้มาแล้วใช่ไหม แล้วก็มาสร้างตรงนี้ได้ต่อนะนี่อันนี้สร้างต่อสร้างต่อ กอกไวน์ อันนี้คือหมักเหรอ หมักแล้วเหรอใช่ไหมเนี่ย <laughs> ถูกหรือเปล่าเนี่ยมันได้มาแล้วนะตอนนี้ ได้อะไรมาได้ไหนมาเนี่ยนี่ไงอันนี้260 บาทเลยนะก็ราคาแพงอยู่นะ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถสร้างได้อีกเหมือนกันนะต้องใช้ขวดเบียร์แล้วก็พวกข้าวโอ๊ตนะแต่มันใช้ตั้งปลดล็อกแพงมากเลย500เนี่ย ไม่เอา <laughs> ใช้ตั้งปลดล็อกแพงอ่ะเรามีตังค์แค่ 3,000 เองนะเก็บไว้ซื้อสัตว์ดีกว่า
5 minutes later.
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เรามาเผาเหล็กกันดีกว่านะเผาเหล็กที่คนงานเราหามาให้เนี่ยเรามีเหล็กอยู่ในตัว30อันนะนี่เผาไปเลย15อันครับเราจะได้เอาเหล็กไปขาย นี่ได้เหล็กแล้ว15อันแล้วก็อันนี้เราจะต้องมาสร้างของเหล็กค้อนที่ขายดีสุดแล้วนะเพราะว่ามันใช้สร้างไม่เยอะแล้วก็แบบราคาแพงด้วยค้อนกับมีดน่าจะคุ้มสุดแล้วนะเนี่ย2อันนี้คุ้มสุดแล้วเดี๋ยวเราสร้างค้อนแล้วกันนะเราสร้างได้7อันนะค้อนเนี่ยเดี๋ยวไปเอาของก่อน เอา stick 1อันครับเอ้ยไม่ใช่ stick 1อันเอา stick 7อัน stick 7อันนี่โอเค stick 7อันนี้แล้วก็มาสร้างเป็นค้อนให้เรานี่ค้อน7อัน ค้อนนี่ราคาตั้ง300บอกเลยโคตรแพงขายเหล็กกับขายข้าวน่าจะเป็นอะไรที่รวยสุดแล้วนะสำหรับเกมนี้เนี่ยน่าจะรวยสุดแล้วแต่ขายข้าวนี่มันแบบนานมากก็จะได้เก็บเกี่ยวนะ โอเคนี่สร้างค้อนเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวแวะไปขายในเมืองหน่อยดีกว่านะมีตั้ง7อันในตอนนี้นี่ไงค้อน7อันนี้นะเดี๋ยวเราจะเก็บไปใช้เองสักอันนะแล้วก็ที่เหลือจะขายทิ้ง อันนี้เก็บไปแล้วก็อันนี้เก็บไปก่อนเอ้ยอันนี้เอาไปขายไหมไวน์เมื่อกี้เดี๋ยวเราเอาไปขายด้วยก็ได้นะแล้วก็โอเคไม่มีอะไรเก็บแล้วนะไปดีกว่าเอาไปขายในเมืองครับไปเดนิก้าแล้วกันอยู่ใกล้ดีนะ เดี๋ยวเราต้องขายค้อนแล้วก็ต้องการตังค์มาซื้อสัตว์นะ พวกวัวพวกแกเนี่ย พวกวัวพวกแกนี่คือแบบราคาสูงมากบอกเลย <laughs> พวกวัวกับแกเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปแบบปั๊มเงินก่อนที่จะซื้อได้นะ มันน่าจะแบบใช้ตังค์เยอะมาก แต่เดี๋ยวตอนนี้เราไปที่หมู่บ้านก่อนเราจะไปขายค้อน มีใครต้องการซื้อค้อนไหมครับ นี่ขายคนนี้แล้วกัน ซื้อค้อนไหมครับพี่ เราจะขายแค่6อันพอนะ เอ้าขายได้4เหรอ อ๋อ คนนี้มีตังค์ไม่พอนะ ขายได้4อัน เดี๋ยวไปขายให้คนอื่นด้วย พอขายให้คนอื่นมาอันละ240นะ
How are you?
คนนี้ด้วยอ่ะเอ้ยถ้าเราขายให้นี่อ่ะ
Goods in the valley.
ถ้าเราให้คนงานเราขายให้มันจะราคาเท่าไหร่เนี่ย มันจะขายได้ราคาแพงขึ้นหรือเปล่าอ่ะ มันราคามันจะลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะ ปกติพวกนี่ราคา500เลยนะ ทำไมราคามันถูกลงไปเยอะจัง ราคาถูกลงอย่างนี้ก็ไม่ดีเลยเนี่ย โคตรถูกเลยนะ ราคาถูกลงไปเยอะมากอ่ะ เราเอามาขายเองนี่คือคุ้มกว่านะ อ่ะขายเองดีกว่า
Whatever you need,
<laughs> ขายตรงนี้แหละครับ ขาย ตรงนี้คุ้มกว่าเยอะเลย
I've got it.
เดี๋ยวเราเหลือไว้อันนึงเอาไว้ใช้เองนะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ มีตังค์เท่าไหร่แล้วเนี่ย มี 4,000 แล้วนะ เอ้ย ลืมขายไวน์ลืมขายไวน์
My wares
ขายไวน์ให้ด้วย ไวน์อันนี้ อ่ะ ไวน์นี้ขายไปโอเค นี่มีตังค์ 4,200 แล้ว โอเคเรียบร้อย โอเค คิดว่าเดี๋ยว part นี้เราพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะมาสร้างคอกสัตว์กันต่อให้เสร็จนะ แล้วก็อาจจะทำ quest ของยูนิคอร์ด้วยนะ part หน้าเนี่ย part หน้านี้อาจจะเป็น part สุดท้ายของเกมนี้แล้วนะ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรให้เราทำแล้ว โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าไปนะครับ บ๊ายบาย